มาติดตามข่าวค่ำ NBT News กันต่อเลยนะคะ ช่วงนี้ดูความเคลื่อนไหวทางการเมืองอย่างที่เราคุยกันไปนะคะ หลายๆ คนอาจจะได้เห็นข่าวกันไปแล้วนะคะ เรื่องของการเมืองที่ก็ชัดเจนมากขึ้นนะคะ เพราะว่าพระราชกฤษฎีกายุบสภาผู้แทนราษฎรมีออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนหน้าที่สภาจะครบวาระแค่กี่วันเองวันนี้วันที่
20
20 สภาครบวาระ 23 นะคะ
23
ก่อนหน้า 3 วันเท่านั้นเองนะคะ วันนี้เนี่ยนะคะ ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่พระราชกฤษฎีกายุบสภาผู้แทนราษฎรพุทธศักราช 2566 มีผลก็คือวันนี้นะคะ โดยนายกรัฐมนตรีได้นำความกราบบังคมทูลว่าตามที่สภาผู้แทนราษฎรได้ปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่ปี 2562 และได้ปิดสมัยประชุมสามัญประจำปีที่ 4 ซึ่งเป็นปีสุดท้ายของอายุสภาผู้แทนราษฎรแล้ว จึงสมควรยุบสภาเพื่อจัดให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรใหม่ เป็นการเลือกตั้งทั่วไปตามรัฐธรรมนูญ อันเป็นการคืนอำนาจการตัดสินใจทางการเมืองให้แก่ประชาชนโดยเร็ว เพื่อให้การปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง โดยให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นการทั่วไป ในวันที่คณะกรรมการการเลือกตั้งประกาศกำหนด ซึ่งต้องไม่น้อยกว่า 45 วัน แต่ไม่เกิน 60 วัน นับแต่วันที่พระราชกฤษฎีกานี้ใช้บังคับ และให้ประธานกรรมการการเลือกตั้งรักษาการตามพระราชกฤษฎีกานี้ค่ะสำหรับการยุบสภาครั้งนี้เกิดขึ้นก่อนหน้าที่จะครบวาระของรัฐบาลเพียง 3 วันอย่างที่เรียนไปนะคะ สภาก็จะครบวาระในวันที่ 23 มีนาคมนี้ค่ะ